ศกาลสงกรานต์ประจำปี 2568 นะครับ ผมพร้อมด้วยผู้ใต้บังคับบัญชาครับเพื่อนข้าราชการตำรวจ ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ มาร่วมกัน ขอพรจากท่านผู้บังคับการนะครับ เป็นสิริมงคล ในการปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ ให้เพื่อนข้าราชการตำรวจ มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยสงกรานต์ปี 2568 ในครั้งนี้ครับ ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านผู้บังคับการ ตลอดจนคุณนายนะครับ พร้อมทั้งผู้บังคับบัญชาทุกท่านนะครับ ที่ได้ดูแล ผมและเพื่อนข้าราชการตำรวจ มาด้วยดีโดยตลอดนะครับ ในโอกาสเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ก็ขอ กราบขอพรจากท่านผู้บังคับการ อีกครั้งหนึ่งเพื่อความเป็นสิริมงคลในการปฏิบัติหน้าที่ และก็ ความอยู่เย็นเป็นสุขของ การดำรงชีวิตประจำวัน ของเพื่อนข้าราชการตำรวจและครอบครัวทุกท่านต่อไปครับผมครับ
นะครับ ปีใหม่ทางนี้ก็จะเป็นปีใหม่ไทยปีใหม่ลาวนะครับ ก็เป็นประเพณีที่ ขึ้นเป็น เขาเรียกอะไรยูเนสโกผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะแต่เห็นเขาพูดกันมาก็พูดต่อ นะครับ ก็เป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่ถือว่าเป็นระดับโลกแล้วนะครับ สิ่งที่เรา ทำกันมาอยู่ทุกวันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ในเรื่องของการทำงานในเรื่องของทุกๆเรื่องในเรื่องของความปรารถนาดีที่มีต่อกันสิ่งเหล่านี้นะครับก็มีทั้ง อาจจะมีขุ่นข้องหมองใจ ก็อย่าไปถือมันนะครับ วันหนึ่งเราก็ต้องทิ้งมันไป หัวโขนที่อยู่นะครับ มันก็ต้องหลุดจากเราไป อำนาจที่มีวันหนึ่งก็ไม่ใช่ของเรา สิ่งเหล่านี้มันเป็นวิถีธรรมชาติ วิถีธรรมะนะครับ ที่มันเกิดขึ้น แล้วก็มันก็จะดับไป นะครับ ก็จะอยู่กับเราไม่นาน นะครับ ก็เนื่องกว่าของสงกรานต์ปีนี้นะครับ ก็ปีนี้ก็ร้อนนะครับ มีคนบอกว่ามันจะหนาวช่วงสงกรานต์เราถูกหลอกครับ นะครับ เราถูกหลอก ตอนนี้ก็ร้อนจริงๆนะครับ แล้วก็เรามีน้ำมาแล้วก็ถามอยู่ว่าสรุปน้ำที่เทศบาลเอามานี่สะอาดหรือไม่สะอาดนะครับ คนเอามายืนยันว่าสะอาดนะครับ แต่ถ้ารู้สึกคันก็แสดงว่ามันไม่สะอาด นะครับ แต่เขายืนยันอย่างนั้นนะครับว่าเอาจากน้ำประปามา แต่น้ำค้างถังนี่ไม่รู้ไอ้ตรงนี้ไม่รู้ นะครับ ตรงนี้น่ากลัวคือน้ำค้างถัง นะครับ ปกติของรถพวกนี้จะต้องมีน้ำค้างถัง นะครับ เพื่อไม่ให้มันพังมันไม่ให้มันเป็นสนิม นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ ในเทศกาลนี้ ก็ทุกคนถ้ามี พ่อแม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ที่เคารพนับถือนะครับ ขอยืนยันโดยเฉพาะบิดามารดานะครับ ท่านต้องหาทางกลับไป นะครับ ไม่ต้องบอกผมนะครับไปได้เลยครับ ไปกราบพ่อกราบแม่นะครับกราบบรรพบุรุษหรือกราบคุณป้าน้าอาที่มีพระคุณกับเรานะครับ ไปกราบมันเป็นประเพณีไทย เป็นความคาดหวังของ ท่านเหล่านั้นที่อยากจะให้ลูกหลานมาหา แต่ก็จะปากแข็งครับแม่ผมก็ปากแข็งไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ความสุขที่สุดก็คือได้เห็นลูกหลานนะครับพาหลานไป นะครับเอาตังค์มาให้พ่อแม่ด้วยนะ ท่าน ไม่ใช่ไปขอนะคุณนายบอกว่าไม่ใช่ไปขอนะ เฉพาะสงกรานต์ เราก็เคยได้ยินบอกว่าตอนขามาทุกคนซื้อทีวีซื้ออะไรมาให้พ่อแม่สมัยก่อนเนาะ ขากลับก็จะเอาข้าวสารกลับไปเอาข้าวเปลือกกลับไป ข้าวสารส่วนมากจะเป็นข้าวสารแล้วก็ขอท้ายสุดก็ขอตังค์กลับไปด้วยเพราะน้ำมันหมดเรียงแควหมดแล้ว นะครับก็เป็นความสุขเป็นเรื่องวิถีชีวิตที่เราปฏิบัติกันมาแต่ทุกอย่างเป็นความสุขครับเป็นความสุขของทุกคน นะครับก็ด้วยเหตุนี้นะครับก็เทศกาลนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุข ให้พบแต่สิ่งที่ ดีงามพบ มิตรพบ นะครับพบแต่กัลยาณมิตรแล้วก็พบ ความดีทั้งหลายนะครับประสบความสำเร็จทุกเรื่องมีความปลอดภัยทั้ง ทุกๆคนในครอบครัวนะครับก็ขอให้ทุกคนกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็มีความสุขตลอดปีตลอดไปครับขอบคุณครับ
ก็ติดตามด้วยรองผู้การที่อาวุโสนะครับ ตามลำดับแล้วก็ตามไปด้วยหัวหน้าสถานีนะครับรองผู้กำกับเดินตามไป ให้นายหน้า
แบบไม่มา เออก็ไม่เป็นไร อ๋อคุณนายลองเป้งไม่ได้มา เออเพิ่นบ่มาก็เลยเหลือแปด ไม่เป็นไร เขาสิได้ที่ไปได้ทอดน้ำ
สำหรับข้าราชการตำรวจ ถือว่าเป็น ตัวแทนนะครับ ของ ตำรวจในโรงพักนะครับได้จะมารดน้ำขอพรนะครับ ก็ให้ท่านนำพรที่ผู้บัญชา มอบให้นะครับไป ฝากถึงผู้ใต้บัญชาที่สถานีโรงพักด้วยนะครับว่า ผู้บังคับบัญชายังคิดถึงและยังเป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับ ส่งแรง แต่คนที่ดีที่ท่านพบนะครับขอให้เขาย้อนกลับมานะครับเราต้องบอกว่า เป็นผลงานของตำรวจหนองคายเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา ปฏิบัติหน้าที่ ดีอยู่ คำว่าดีก็คือตรงไปตรงมาแล้วก็ ชาวบ้านพึงพอใจนะครับ หรือว่าการบังคับใช้กฎหมาย นะครับก็มีเคสที่ว่าชาวผิวสีนะครับที่ถูก ตำรวจเข้าควบคุมแล้วก็ใช้เข่า กดทับ นะครับ จน ส่วนตำรวจไทยเองก็ มีบ้างนะครับแต่ถ้าอยู่ในกรอบในกฎของ เรายังต้องบังคับใช้กฎหมายนะครับคือ การบังคับใช้กฎหมายนะครับก็เหมือนกับ รักษาชีวิตของประชาชนนะครับ เพราะว่าแทนที่เขา จะเมาขับรถเร็วแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต หรือคนบริสุทธิ์อยู่ดีๆนะครับมีรถ ลอยข้ามเกาะมานะครับเฉียว ลงนะครับ พี่น้องประชาชนด้วยนะครับเป็นอานิสงส์นะครับในการทำงานด้วยนะครับ แต่ถ้าเราไม่บังคับใช้กฎหมายเลยนะครับ สังคมก็จะไร้ระเบียบนะครับไร้วินัยนะครับ เราต้องยอมรับว่าในสังคมเนี่ยมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดี คนดีต้องมากกว่าคนที่ไม่ดีนะครับสังคมถึงจะอยู่ได้ เราไม่สามารถที่จะทำให้ สังคมเป็นคนดีทั้งหมดได้ แต่เราสามารถควบคุมคนที่ไม่ดีนะครับไม่ให้มีบทบาทไม่ให้เป็นอันตรายต่อสังคมได้ก็ถือว่า เป็นผลงานของตำรวจแล้วนะครับตอนนี้ฝน
ขอบคุณครับ
ผมรู้ว่าพี่อยากให้ผมเป็นผู้การ ผมเลยอวยพรอย่างนี้ ขอบคุณมากครับเช่นกันครับ ขอบคุณมากครับ